วันนี้นะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมบีเทพมรณะนั่นเอง วันนี้นะครับเราก็จะมา cast เกมบีเทพมรณะนะครับ สุด ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา cast กันนะครับ มา เราดูราคาติมีอะไรบ้าง ก็ไม่มีนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับ งั้นเราไปเล่นอารีนากันดีกว่านะครับ มา เราก็จะอยู่อันดับที่ 1,000 นะครับ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เล่นนะ เราแบบคือเล่นน้อยมากนะหรือไม่ได้เล่นเลยมากกว่านะ แล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มันแค่ 40,000 เองนะครับ ไปตบคนกากกันดีกว่านะครับ มา เอาทีบออกทั้งหมด ต่อให้เขานะครับ ต่อให้เขาบ้างอะไรบ้าง นี่ ออกทั้งหมด นะครับ นี่ขนาดผมเอาออกหมดแล้วผมยัง มากกว่าเขาเลยนะครับ วัดเลย มาเริ่มกันเลย ชนะแบบใสๆแน่นอนครับ น่าจะใสมากด้วยนะ มา ฟันหน้ามันไปก่อนเลยครับ เริ่มมาอันติสับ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  ดีนะ เอาไปก่อนนะครับเป็นชุด ทำไมไม่แถวนี้ครับ เข้าไปเลย คิวพิเศษครับ นี่ ก็เบานะครับ เบามาก นี่อันติปิชานะครับปรับ ตายนะครับ ก็ ที่ตกคนกัน เพราะว่าถ้าตกคนโหดนะครับ ก็สู้ไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องตกคนกากๆเลยนะครับ นี่ ทีม นี้ไปเลย ครบทุกตัวเลยนะครับโอ้โห เอาจริงบอกเลย โอ้ยตก โอ้ย นี่ อันนี้นะครับ มา ตกคนพลังน้อยเหมือนเดิมนะครับรอบนี้เพิ่มเติมคือเราจะ เลี้ยง ทีมเต็มไปเลยนะ ทีมเราก็จะไม่ได้โหดมากนะครับ ก็กลางๆนะครับ สำหรับทีมของเรานะครับ 3 นาที ทีมของเรานะครับ ก็จะไม่โหดหน่อยนะครับ มันจะดูกากนะครับ สำหรับทุกคนมันก็อาจจะดูกากก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ ไม่ได้โหดมากนะครับ เริ่มเลยนะครับ นี่ บอกเลย เทิร์นแรกก็ตายอะ พลังแค่ 9,000 เองนะครับ โอ้ บอกเลย เทิร์นแรกตายแต่เขามีเจ็ดอาร์ ฮิวทำไมเนี่ย นี่ เทิร์นแรก โดนเต็มเต็ม เต็ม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  หลังค่อยเบาแล้ว ซุยฟงนะครับ ตูม นี่ครับ ปาบ เข้าหน้าเต็มๆ โคตรแรง นี่เป็นไงล่ะ เราอยู่อันดับที่ 10,000 เลยนะครับ ดีรับของรางวัลรับรวดเดียว เล็กอะไรเนี่ย ชนะลูก ตัวเท เดี๋ยว ติดเนื้อเรื่องก็ไม่ได้นะครับ ดันเจียนคืออะไร 100 ดาว ดันเจียนคืออะไรเหรอครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะ ดันเจียนอารีนาหรือเปล่า ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ทีนะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไม่รู้จริงๆนะครับ ดันเจียนนะ มันคือโหมดอะไรกันครับ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ เพราะว่ามันแบบผมไม่รู้จริงๆนะครับ อันเนี้ย รวดเดียว ได้เท่าไหร่กันครับเนี่ย โอ้ ได้เพชร 750 อันเลยเหรอ ว้าว ไปดูที่เป้กัน เราเก็บเพชรให้ได้ 2,000 ง่ายๆได้เลยนะเนี่ย นี่ เอาไป โอ้ เพชร 200 เลยนะครับ คัพเค้ก มีอยู่7ว้าว ยืนยันหอซุยฟง ยืนยัน เพชรได้เท่าไหร่เชียว20โอ้ my god เอ้ยใช้ให้หมดใช้ไม่ต้องเหลือ อย่าเหลือ หรือไปยังไงมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ นี่อันนี้ไปดู ได้แต่สีเขียวว้าว คัพเค้กใช้งาน กิจกรรมวาเลนไทน์ โคเซ่ อะไร เนี่ย อันสุดท้าย มา ได้หรือเปล่า ได้ สักแล้ว ทำไมไม่ได้สีกู ทำไมถึงทำกับฉัน อย่างนี้ เขา จะเอาไปได้ไงได้กันครับเนี่ย คนแรกเก็บแรก ให้อะไร ได้เจ้าเนี่ย นี่ อันนี้ก็คือเติมบัส ไม่นะครับไม่มีตังค์ อันนี้อะไร แล้ว มีอะไรแบบไหน อืมฮึที่เงียบนี่พูดไม่ใช่อะไรนะ ไม่มีอะไรจะพูด นี่อันนี้หนึ่งอัน
มีตัง
ครับ
หมดเวลา
โอเคครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
จะเป็นภาพ